นี่ไง หลอก fake แล้วแบ็คแฮนด์ ว้า หลอกแล้วแบ็คแฮนด์ อ๋อ ว่าไงเอ้ย หลอกหนึ่งแล้วหลอกสองเปล่า โอเคสวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่รู้จะสอนอะไร ฮ่าฮ่า ใครมีไอเดียแนะนำได้นะ อยากให้สอนอะไร เออ นี่ไง หลอกครับ หลอกขึ้นขวาแบ็คแฮนด์ฝั่งซ้าย นี่ครับ ดูจังหวะก้าวขา นะครับ ขาหลักคือขาซ้ายนะ ขาซ้ายเป็นขาหลัก เห็นไหม ขาซ้ายปักแล้วก็หมุน นี่ไง อ่า หลอกปึ๊กปักปึ๊กปัก เดี๋ยวจะอยู่ประมาณ สามนาทีนะครับ ไม่เกินนี้แล้วก็จะไปละ เพราะว่าต้องไป นี่แหละ เราจะเริ่มซ้อมนะครับ ตอนนี้ก็วอร์มไปก่อน ทำไมผมไม่เห็นคอมเมนต์อะไรเลย ไม่เพื่อนทุกคนไม่ได้คอมเมนต์ใช่ไหม จะได้ไม่ต้องตอบอะไร ไม่เห็นคอมเมนต์ก็ไม่มีอะไรนะครับ งั้นก็รอเดี๋ยววันนี้จะมี friendly match รอหกโมง นี่ก็ วอร์มกันไปก่อน ใครมีคำถามอะไรก็ เม้นๆมาแล้วกันนะครับ หรืออยากให้สอนอะไรเพิ่มเติม บางเรื่องก็สอนไปแล้วก็ไม่อยากจะทำคลิปซ้ำนะ ก็ไม่มีอะไรนะ ดังนั้นก็เดี๋ยวครบสามนาทีผมจะไปละ อ่าอันนี้เปลี่ยนฝั่ง นะครับ ขาขวาปัก แล้วก็มา reverse เนี่ย ขาขวาเป็นหลัก เป็นแกนหมุน หลอกหนึ่งครั้ง แล้วก็แบ็คแฮนด์ เอ่อ ลองไปเล่นดูครับ